สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ อุ้ยเก่ง เอ็งกุย
<laughs>
<laughs> จะดีเหรอชื่อหลังจะดีเหรอค่ะอุ้ยเก่งนะคะวันนี้ก็จะมากระทำความรีวิวเร็วๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่เราได้ทำการรีวิวอะไรนะ
ไอ้กระบอกน้ำ
ลืมกระเป๋า
กระบอกน้ำ
<laughs> กระเป๋ากับกระบอกน้ำไปแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็จะมีว่าพูดเหมือนขายของออนไลน์ <laughs> มีอุปกรณ์ มารีวิวอีกแล้วนั่นก็คือ อ้าวกลับด้าน แป๊บหนึ่งนะคะโอ้แสงก็มืดเหลือเกินจอดใต้ต้นไม้นี่นะคะอันนี้ก็คือ มีความผ้าบัฟ นี่ผ้าบัฟจริงๆมันเรียกว่าผ้าอเนกประสงค์นะพ่อเนาะ
ใช
จริงๆมันคือผ้าอเนกประสงค์แต่ว่า
่
ด้วยความที่ บริษัทเริ่มแรกหรือเปล่าที่ทำขึ้นมาชื่อว่าบัฟ
อืมใช่ บอก
คนก็เลยเรียกกันว่าผ้าบัฟมาตลอดซึ่งหลายคนก็อาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะว่าเอ้ยผ้าบัฟเนี่ยมันมีประโยชน์เยอะอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นอะไรอะเอามาโพกหัวบ้าง <laughs> เรียกโพกหัว
กันแดดพวกหัวกันแด
<laughs> โพกหัวกันดงกันแดดเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเอามาพันข้อมือเอ่ยอะไรใดๆนะซึ่งณจุดนี้ตอนแรกก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญนะแต่มันเกิดอะไรขึ้นคะท่านผู้ชมนี่เลยค่ะ
ด
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเพราะกำลังขับรถไปด้วยเนาะ
อ่า
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะคะเนื่องในโอกาสที่อีพ่อเก่งอะนะคุณผู้ชายนะคะก็คือนางก็เป็นตากุ้งยิงนะคะไม่ได้แอบดูเมียอาบน้ำแต่อย่างใดนะ แซวเลย คือสมัยก่อนเนาะเราจะเข้าใจว่าแบบเป็นตากุ้งยิงอะเพราะว่าไปแอบดูคนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่มันคือแบบมันมีอะไรอะระคายเคืองไปอุดตันที่ตาก็เลยทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาอันนี้ก็เกิดจากอะไรเกิดจากการซ้อมวิ่ง
ที่
เกิดจากการออกกำลังกายแล้วทีนี้ต้องบอกก่อนว่าพ่อเก่งเนี่ยเป็นคนที่เหงื่อเยอะมากนะคะมันก็จะไหลอะทุกคนไหลลงเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาตอนนี้เป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เป็นมา2 อาทิตย์ละ3 อาทิตย์ละ
ประมาณ 3 ปีแล้ว <laughs> ยังไม่หายสักทีนะคะ
ไม่ยอมกรีด
ไม่ยอมไปกรีดตานะจริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่วิธี มันก็เป็นวิธีการรักษานะแต่ว่าเราก็ต้องดูเรื่องว่าเราจะป้องกันยังไงเนาะนี่สิ่งที่เราจะป้องกันได้ก็คือมีผ้าบัฟเนี่ยแหละค่ะที่เราจะสามารถเอามา พัน <laughs> เอามาโพกหัว <laughs> ได้เพื่อป้องกันไม่ให้เหงื่อมันไหลลงเข้าตาใช่ไหมคะนอกจากนั้นก็จะมีพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงผ้าบัฟกันก่อนนะอันนี้ โชว์อีกนิดนึงนี่จะบอกว่า อุ้ยหล่นมีความเปียกชื้นเนื่องมาจากอะไรเล่าเป็นกิมมิคเก๋ๆ
อ๋อเมื่อเช้าซัก ทีนี้ตอน เข้ามาทำงานก็ถือเข้าไปด้วยเพื่อจะไปตากในห้องทำงานให้มันแห้งมันกำลังจะแห้งแล้วล่ะแล้วเพื่อนร่วมงานมาเห็น ก็เลยถามว่ามันผ้าอะไรเขาไม่เคยเห็น
อ่าเขาไม่
มันลายเอเวอเรสต์ไงก็เห็นดู
อ่าลายสวยลายสวย
ก็เลยขอดูแล้วทีนี้เอาไปเขาก็ลงไปวางไว้บนโต๊ะแล้วก็กินกาแฟไปด้วย <laughs> แล้วกาแฟมันหกใส่
จ้านั่นแหละค่ะท่านผู้ชมก็สรุปคือ
เอามาซักใหม่
<laughs> ซักใหม่อีกรอบ
อีกรอบหนึ่ง
ยังไม่แห้งเลยแต่ของ Buff เนาะอันนี้ยี่ห้อ Buff เนาะมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันแห้งไวมากนะคะมาพูดถึงคุณสมบัติกันก่อนเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อ
ก็อันแรกเลยที่ประทับใจมากๆนะครับคือความยืดหยุ่นนะครับ
อือหือ
คือลองผ้าบัฟเนาะจนไม่อยากใช้ผ้าบัฟอ่ะคือไม่คิดจะใช้เลยด้วยซ้ำในชีวิตเพราะว่าไปลองหลายยี่ห้อแล้วในเมืองไทยที่ซื้อมาละโอเคมันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งแต่มันระคายเคืองผ้าไม่นิ่ม สองคือมันซับเหงื่อไม่ดี
อ่าฮะ อ่า
สามทีนี้มันไม่ยืดครับใส่แล้วอึดอัดโอ้โหแบบเนี้ยแต่พอมาลองยี่ห้อบัฟนะครับตอนเนี้ยคือมันยืดได้เขาเรียกว่าสี่ทางเลยทั้งหมดทุกทิศทางยืดได้หมดแล้วใส่สบายมาก
อ่า ใช่ใช่ อ่า ผ้าโปร่งโล่งสบายมันนิ่มนะคะทุกคนมันนิ่มผ้านิ่มจริงๆเคยเจอบางอันเหมือนกันนะที่แบบยืดได้แค่สองทางอ่ะ
ถูกต้อง
เขาเรียกว่าอะไร เออมัน
คือ มันยืดแค่ออกด้านข้างอ่ะแต่ด้านยาวมันไม่ยืดอ่ะ
เรียกว่ามัน ย่านดาว ด้านยาวย่านยาว
เออด้านยาวมันไม่ยืดมันยืดออกแต่ด้านข้าง
<laughs> ใช่ มันก็เลยทำให้แบบว่าการใช้งานมันไม่ได้สะดวกขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้ามาเจอมาใครที่เคยลองยี่ห้อ Buff นะจะรู้ว่า เออมันดีอ่ะมันดีเนื้อผ้านิ่มด้วยเทคโนโลยีก็ดีด้วยอะไรเงี้ย
เนี่ยโลโก้ยี่ห้อบัฟเนี่ย
อ่าฮะ
เห็นไหมครับ อาจจะไม่เด่นเนาะปกติถ้าเป็น ลายอื่นจะเป็นสีเหลืองเงี้ยบัฟเป็นแผนที่เอเวอเรสต์ตัวนี้ได้มาจากมีเพื่อนในกลุ่มนะครับที่ไปปีนเขานั่นแหละที่เนปาลนะครับเขาซื้อมาฝากครับ
ตรงนี้นะคะตรงนี้ อ๋อประทับใจติดใจ
ประทับใจติดใจมากครับก็คือจะว่าเป็นของที่ระลึกต้องลายนี้เท่านั้นถ้าไปเนปาลนะครับในไทยไม่มีครับ
<laughs> นอกจากเราจะก๊อปขายนะต่อนนี้ไม่ใช่
ใช <laughs> ทีนี้มาดูคุณสมบัติต่อเนาะ พอดูเนาะ พลิกไปหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยอ้าวเราไม่เจอตะเข็บ
<laughs> อ่า seamless
seamless จริงๆครับเป็น seamless ของแท้เลยนะครับ seamless จากการถักทอเลยนะครับอันเนี้ย
มันมีนะบางทีเขาบอก seamless อย่างเงี้ยเหมือนถุงเท้า seamless แต่คือมีรอยตะเข็บแค่ตะเข็บเล็กเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่นี่คือหาตะเข็บไม่เจอเลยครับไม่มีตะเข็บเลยอาจจะเป็นรอยนิดนึงแต่ไม่ใช่รอยตะเข็บเป็นรอยที่มันต่อผ้าเฉยๆอะ
ลายผ้าต่อผ้าอือหือ
แต่มันไม่ใช่ตะเข็บอะครับก็คือเป็น seamless แล้วก็คุณสมบัติต่อไปนะครับ UPF 50 plus ครับ50บวกนะครับ
อ่าฮะ
แน่นอนกันแดดได้ครับ กันแดดได้สะท้อน UV ได้ 98% ขึ้นไปแน่นอนครับ แต่การสะท้อน UV ก็ขึ้นอยู่กับความเปียกของผ้า ถ้าผ้าเปียกนะครับ อาจจะกัน UV ได้ไม่ดี
อือหือ
อาจจะประสิทธิภาพจะลดลง หรือผ้าใช้ไปนานๆซักไปเรื่อยๆโอเคคุณสมบัติผ้ามันก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆนะครับ
อ่าฮะ
อันนี้ก็ตามอายุการใช้งานเนาะ
ก็ธรรมดาของใช
ใช่ครับ
้
ก็ใช้ได้หลากหลายครับ ปกติเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ใช้ผ้าบัฟเลย
เออ
ไปวิ่งนะครับ เหงื่อเข้าตาก็มือละปาดเหงื่อมือโดนอะไรสกปรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุขอนามัยดีมากนะ
สุดท้ายนะครับคือเป็นกุ้งยิงครับ แล้วก็มันส่งผลต่อการวิ่งมากๆครับ เพราะว่าวิ่งไปแล้วมันปวดตรงตาด้วยครับ
<laughs> อ่าฮะ
เอออ้าวไม่ได้ใช่ขาไม่ใช่ตาวิ่งแต่ตามันก็มันหมายถึง
มันกระตุ้นไง
ใช่มันรบกวนสมาธิในการวิ่งอยู่พอสมควรนะครับ แต่ทีนี้คือพอมาใช้นะครับ ก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น ไม่ต้องปาดเหงื่อนะครับ ผ้าเนี่ยมันซับเหงื่อขึ้นไปทั้งหมดเลยครับ
อือหือ อือฮึบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะใช้หมวกดีไหมอะไรเงี้ยหมวกก็ดีค่ะแต่ว่ามันก็จะเลอะบริเวณขอบขอบตรงนี้ไงเราก็ต้องทำความสะอาดแต่อันนี้คือซักได้ทุกวันเนาะอันนี้คือวิ่งทุกวันก็ซักทุกวันแล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวก็แห้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ คือความแตกต่างของหมวกเนาะเวลาเราใส่หมวกครับพอหมวกมันดูดความชื้นจากเหงื่อเราไปนานๆใช่ไหมครับมันก็จะเมื่อมันอิ่มตัวนะครับพวกเหงื่อมันที่มันเหลือมันก็จะหยดออกมาทาง
อยู่ดี
หยดออกมาทางหน้าหมวกอาจจะไม่หยดลงมาทางหน้าเอ้ยบนใบหน้าเรานะแต่มันจะหยดออกมาตรงปีกหมวกอะ
อ๋อ อ๋อ
หยดตรงเป็นทางนะครับ
อ่าฮะ
แต่ผ้าตัวเนี้ยคือรูปมันแห้งไวด้วยมันก็ซับเหงื่อดีด้วยทีนี้คือวิ่งไปก็โดนลมมันก็แห้งไปเรื่อยใช่ไหม
อ่าฮะ
มันก็ซับไป แต่ก็มีข้อจำกัดนะถ้าแบบเหงื่อออกมากจริงๆมันก็ระบายไม่ทันมันแห้งไม่ทันมันก็เปียกอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ดังนั้นถอดออกมานะครับบิดน้ำ
บิด อ่า
แล้วก็เอามาใส่ใหม่นะครับ
โอเค
ก็ท่าที่ผมชอบใส่มากที่สุดนะครับศึกษามาเยอะอยู่ก่อนจะเอามาใช้นะไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้พอจับดูแล้วไม่ชอบใช่ไหม
ใช่ ปกติก็อย่างนี้ครับทำอย่างนี้เลย
นี่
บิดนิดนึงครับ
การแปลงร่างให้ดูด้วย
โอเคใส่ก็จะประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เนี่ยเท่เป็นวัยรุ่นฮิปมากครับวัยรุ่นเนปาล
พยายามมากพยายามจะเป็นวัยรุ่นมากนะ
<laughs> วัยรุ่นเนปาลเนี่ย
ไม่
ลายเอเวอเรสต์นะครับ
โอเคเรียกได้ว่าคุ้มนะถ้าซื้อ
ใช่
ของ Buff เนี่ยนะก็ค่อนข้างคุ้มนะคะแต่ก็อาจจะมีความแตกต่างกันแหละในแต่ละยี่ห้อนะคะแต่ว่าอันนี้เราลองดูเนี่ยเรารู้สึกชอบเนี่ยเนาะก็เรียกได้ว่า
อืม ครับ
ผ้าผืนเดียวใส่ได้ทั้งใส่เที่ยวทั้งเกี่ยวข้าวนะ
<laughs> เอ้ยเกี่ยวข้าวก็ได้นะ
<laughs> ใช้ได้ ใช้ได้ดีทั้งใส่เที่ยวทั้งเกี่ยวข้าวนะคะ
เออเดี๋ยวจะลองใส่ไปเกี่ยวข้าวดู
เอาจริงเพราะอะไรเพราะว่ามันสะท้อน
สักวันหนึ่งเออ
UV
เนี่ยปิดหน้าอย่างนี้เลย
เออปิดหน้านี่ เหมือนถุงมือคู่เดียวทั้งใส่เที่ยวทั้งเกี่ยวข้าว
ใช่ คือมันอเนกประสงค์มากอะทำอะไรก็ได้
มันคือผ้าอเนกประสงค์
แล้วใส่พันคอก็เท่
โอ้โหขนาดนั้นเลยทีเดียวแม่
เนี่ยมันต้องอย่างนี้
อันนี้ไม่ได้รับการสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะอันนี้คือรีวิวตามที่เราใช้งานมาจริง
อยากเอามาแบ่งปันครับ
อยากแบ่งปัน
ว่าใช้ดีไหม
จะ ได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกเยอะเหมือนเรา
อืม ใช่คือเคยเปรียบเทียบแล้วระหว่าง Buff ที่ทั่วไปที่เคยซื้อผืนละ200-300กับตัวเนี้ยผืนละไม่ถึงพันนะประมาณ800-900
อือหือ
อาจจะ เฉียดพันนิดๆนะแต่ว่ามันคุ้มอ่ะในระยะยาวมันใช้ได้อ่ะ
อ่าฮะ
ก็ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ
โอเคสำหรับ
แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น
แหมคุณจะไม่เป็นตากุ้งยิงแบบนี้
ถูกต้อง
นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็รีวิวกันแบบเก๋ๆหวานๆรีบๆอีกแล้วนะคะงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะติดตามนะคะว่าเราจะมารีวิวอะไรให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะกับ
ก่อนอื่นอย่าลืม
เอา กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย หรือถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ เราจะพยายาม
หาคำตอบ
หาคำตอบมาตอบให้ได้ครับ
ค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ครับบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย